สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์นะคะ จะมาทายของคนเกิดปีมะแมในเดือนพฤศจิกานะคะ ว่าคุณดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงเป็นยังไงดวงดีดวงร้ายยังไงนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดปีมะแมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เจ้าชายหนึ่งถ้วยใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะ สุขแบบเด็กๆไม่คิดมาก พอใจในสิ่งที่ตัวมีนะคะ แต่ว่า แปดเนี่ยแปดคทาเนี่ยคุณเนี่ยมีความสุขแต่คุณก็มีความอดทนที่ความลำบากลำบนมีคุณแบกไว้เลยแบกภาระฝ่าความเข้มแข็งแบกความลำบากลำบนเนี่ย แบกความลำบากลำบนเนี่ยมันเป็นที่ตัวคุณนะคะ เป็นที่คุณแบกของคุณเองภาระนี้นะคะ พลังแห่งความรัก พลังแห่งสิ่งดีๆจะมาเจ้าชายหนึ่งเหรียญนะ ถึงคุณมีภาระแต่คุณนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีคนที่แบบว่าหลงไหลในตัวคุณ คุณจะได้เจอรักเก่าๆ เหมือนจะได้เจอรัก ได้มีความรัก จะได้เริ่มต้นแห่งความรัก ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ คุณเป็นคนที่เก็บ รักแต่คุณน่ะถึงยังไงเป็นราชินีพระจันทร์นะคุณแอบช้ำอยู่ แต่คุณมีธรรมะมีใจคุณธรรม คุณไม่ได้แย่งใครเนี่ย คุณมีธรรมะมีใจคุณธรรม คุณมีพระสังฆราชข้างตัวราชินีพระจันทร์ คือว่าคุณก็เลยทุกข์เรื่องความรักมีหาความสุขไม่ได้ มีคุณก็เหมือนเป็นคนเศร้า แต่คุณไม่ทำเรื่องไม่ดี คุณทำแบบเรื่องที่มีคุณธรรม การเงินคุณทำด้วยตัวของคุณเอง คุณเหนื่อยด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีใครมาช่วยมาเหลือคุณนะคะ คนเกิดปีมะแมในเดือน ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณต้องหาอยากได้เงินต้องหาเงินด้วยตัวเอง โชคลาภมีก็ไม่มาก มันตามแต่บุญแต่วาสนา แต่ในใจลึกๆของคุณเป็นคนเศร้า เป็นคนที่เจอใครก็รักเขารักของของคนอื่นนะ รักของของคนอื่นอะไรเงี้ย แต่คุณก็ใจเป็นคนที่มีคุณธรรมประจำตัวประจำใจให้เศร้าให้ทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับมีราชินีพระจันทร์เนี่ยทุกทีจะต้องเป็นเห็นแก่ตัวเนี่ยคุณทุกข์เหมือนว่าคนอกหักคนช้ำรักมีปากก็พูดไม่ได้มันเก็บเงียบนอนเศร้านอนสมอยู่งี้แต่อันเนี้ยก็มีว่าการเจ็บป่วยมีนะคะปวดหัวตัวร้อนไม่ได้มีเรื่องอะไรมากเลยเดือนนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีแต่ไม่แรงเหมือนเจ็บปวดหัวตัวร้อน ไม่สบายนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาของการเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะ คุณจะมีได้เจอเหมือนอยากจะมีพิธีหมั้นหรือพิธีว่าจะคนจะมาขอไม่คนรักเนี่ย อันเนี้ย คุณมามันอยู่สองข้างของคุณนะมันมีเรื่องอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเจ็บปวดหัวตัวร้อนแต่ถ้ามีคุณมีกรรมดีนะคุณหายเจ็บป่วยคุณจะมีโชคดีโชคอะไรเงี้ยคือแอดมินคือพลังแห่งที่จะขุดออกมาเนี่ยขุดรักเก่าอดีตรักเก่าเรื่องราวเก่าๆที่ทำไม่ดีหรือเรื่องราวเก่าๆที่คุณทำความดีถ้าเผื่อคุณทำความดีเนี่ยคุณมีโรคมีภัยไข้เจ็บก็จะช่วยหรือจะมีเคราะห์มีร้ายอะไรก็จะมีช่วยให้คุณพ้นไปได้มีสิ่งที่ป้องกันภัยกับคุณนะคะแต่ความสำเร็จของคุณเนี่ยจะเรียนก็สำเร็จจะทำงานก็สำเร็จหรือคิดจะไปสมัครงานที่ไหนก็ทำให้คุณโอ้โชคดีมีเฮอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในใจของคุณน่ะเป็นคนที่ว่าเศร้า มีรักก็บอกใครไม่ได้เป็นความลับไปหมดนะคะแต่ว่าคุณน่ะแบกไว้แบกไม่รู้คุณแบกอะไรแบกทุกข์แบกร้อนแบกความ จะถามว่าเป็นความทุกข์ไหมไม่ใช่นะคะคาถานี่คือความเข้มแข็งอดทนหรือความแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณเนี่ยมีกรรมเทศถึง2ตัวดวงจะต้องพบรักนะอาจจะเจอกันใหม่หรืออะไรเงี้ยทำให้ผูกพันพัวพันจะได้เจอดวงในเดือนเนี้ยจะหนีไม่พ้นกับการอกหักการที่แอบรักหรือการที่ได้ไปเจอคนที่รักบางคนก็สมหวังการเงินคุณเป็นคนเก่งคุณสร้างคุณทำงานคุณสู้คุณทำด้วยตัวของคุณเองคุณสร้างฐานะของคุณจะเป็นคนผู้นำจะเป็นคนสร้างฐานะด้วยตัวของคุณเองคุณมีลาภมีของกำนันก็นิดๆหน่อยๆแต่นี่มันมีขัดอยู่ว่าคุณทุกข์ใจหนักใจอันนี้ไม่ได้เจ็บป่วยอย่างก้าวดาบอันนี้ไม่ได้เจ็บป่วยนั่นอันนี้คือทุกข์นะกินไม่ได้นอนไม่หลับคือความกระวนกระวายนะคะแต่อันนี้ป่วยจริงให้ระวังอุบัติเหตุหรือว่าหกล้มอะไรเงี้ย คือว่าป่วยนี่ไม่ถึงกันหนักนะคะ ถ้าอยู่เลยเนี้ยถ้ามีบารมีแห่งกรรมดีเขาขุดขึ้นมาเนี่ย คุณก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่ถ้าเป็นว่ากรรมไม่ดีมันเหมือน จากน้อยก็จะกลายเป็นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดปีมะแมในเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะถามว่าดีไหม ปานกลางค่ะ เดี๋ยววันนี้ดี วันนี้ไม่ดี วันนี้มีความสุข วันนี้ไม่มีความสุข ความสุขก็เหมือนสุขเล็กๆ เหมือน อยากสร้างให้เป็นความสุขอะความสุขเหมือนสุขที่สร้างอะมันไม่แนบเนียนนะคะ คือสร้างความสุข โชว์ความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันสับสนมันวุ่นวาย มันมีปัญหาหมดบางครั้งเนี่ย การเงินก็ไม่ได้ไม่ไหลลื่นนะคะ ไม่ไหลลื่น เพราะก็บอกแล้วคุณน่ะต้องหาด้วยตัวเอง สร้างด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณได้นะคะสำหรับคนเกิดปีมะแมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ปานกลางค่ะ วันนี้ดีวันพรุ่งนี้ไม่ดี วันนี้ดีวันพรุ่งนี้ไม่ดี มันอะไรเงี้ยให้คุณผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ แต่ถ้าจะถามว่า ไม่ดีมากมันไม่มี มีแค่ว่าทุกข์ใจ เจ็บป่วยเบาๆอะไรอย่างเงี้ยอกหักเนี่ยมีรักอยู่ก็จะอกหักอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไม่ดีซะจน อะไรเลยก็ถ้าจะสรุปจะถามว่าไม่ดีมันก็ไม่นั่นก็อวยพรให้ได้พบแต่สิ่งที่ดีๆที่นั่นมาก็ขอให้เป็นของดีทั้งหมดนะคะสำหรับคนเกิดปีมะแมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ